สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องศิลปินท่านหนึ่งที่ ผมว่าหลายคนน่าจะยังจำเสียงเขาได้ดีเลยนะ โดยเฉพาะถ้าโตมากับเพลงไทยยุค 90 จากข้อมูลที่เรามีวันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องของคุณเท่ห์อุเทนพรหมมินทร์ครับ นักร้องนักแสดงที่ก็ถือว่าสร้างปรากฏการณ์ไว้พอสมควรเลย
สวัสดีค่ะ ใช่เลยค่ะ คุณเท่ห์อุเทนนี่เป็นชื่อที่แบบ พอพูดถึงเพลงยุค 90 ต้องมีชื่อนี้ขึ้นมาเลยนะคะ
ใช่ครับ จุดที่น่าสนใจมากๆเลยก็คือเรื่องเสียงร้อง คือมันมีเอกลักษณ์มากๆจริง ๆ นะ แล้วก็เพลงเขาเนี่ยถ่ายทอดอารมณ์ได้แบบโอ้โห ลึกซึ้ง โดยเฉพาะเพลงเศร้า
อืม ใช่ค่ะ เพลงเศร้านี่เป็นเหมือนลายเซ็นเขาเลย
ๆ วันนี้เราจะมาดูกันครับว่าจากข้อมูลที่เรามีเนี่ยเส้นทางดนตรีหรือแง่มุมอื่นๆ มันบอกอะไรเราได้บ้าง
ค่ะ การได้กลับมาดูเรื่องราวของศิลปินอย่างคุณเท่ห์อุเทน ที่ดังมากๆในยุค 90 เนี่ย มันไม่ใช่แค่ดูเรื่องของเขาคนเดียวนะคะ แต่มันเหมือนเราได้เปิดหน้าต่างมองไปเห็นภาพรวมวงการเพลงไทยสากลยุคนั้นเลย ว่าเป็นยังไง
อ๋อ เหมือนกับว่าเพลงเขาสะท้อนยุคสมัยด้วย
ใช่ค่ะ สะท้อนรสนิยมความรู้สึกคนยุคนั้น หรือแม้แต่บรรยากาศสังคมบางอย่าง คือการเข้าใจเรื่องเขาเนี่ยก็ช่วยให้เราเห็นภาพกว้างขึ้น ของวัฒนธรรมเพลงป๊อปไทยช่วงนั้นเลยค่ะ
น่าสนใจครับ งั้นเราเริ่มจากข้อมูลพื้นฐานกันก่อนเลย ชื่อจริงอุเทนพรหมมินทร์นะครับ ชื่อเล่นที่ทุกคนรู้จักเลยก็เท่
ค่ะ ชื่อเท่นี่จำง่าย
เกิด 2 ธันวาคม 2516 เป็นคนอำเภอพานจังหวัดเชียงราย
การที่มาจากเชียงรายนี่ก็น่าสนใจนะคะ อาจจะมีผลต่อมุมมองหรือสไตล์บางอย่าง แม้ว่าเพลงหลักจะเป็นป๊อปก็ตาม
ครับผม ทีนี้มาดูเรื่องแนวเพลง ข้อมูลบอกว่าเป็นป๊อป โฟล์กแล้วก็เพลงไทยสากลร่วมสมัย ซึ่งยุคนั้นเราอาจจะเรียกรวมๆว่าเพลงสตริงใช่ไหมครับ การผสมผสานแนวเพลงแบบนี้ในยุค 90 นี่มันน่าสนใจยังไงครับ
จุดนี้สำคัญเลยค่ะ ยุค 90 เนี่ย เพลงป๊อปไทยกำลังบูมมาก แล้วก็หลากหลายมากด้วยนะคะ การที่คุณเท่เอาความเป็นป๊อปคือเมโลดี้ติดหูฟังง่าย มาผสมกับกลิ่นอายโฟล์กคืออาจจะเรื่องภาษาที่ตรงๆจริงใจ หรือมีใช้กีตาร์โปร่งเข้ามา แล้วก็บวกกับความเป็นเพลงไทยสากล คือมีการเรียบเรียงดนตรีแบบสากล ใช้เครื่องดนตรีไฟฟ้า ซินธ์อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ครับครับ
การผสมผสานแบบนี้ค่ะ มันเลยสร้างเอกลักษณ์ขึ้นมา คือเพลงไม่ได้หวานเจี๊ยบแบบป๊อปจ๋า แต่ก็ไม่ดิบไม่หนักเท่าร็อก แล้วก็ไม่เรียบง่ายแบบโฟล์กแท้
อยู่ตรงกลางๆพอดีพอดี
ๆ ใช่ค่ะ อยู่ตรงกลางที่พอดี แล้วพอมาเจอกับเสียงร้องของคุณเท่ที่มันใสๆกังวาน แต่แฝงความเศร้าความสั่นเครือนิดๆนิดนึง มันเลยลงตัวมากกับการร้องเพลงช้า เพลงอกหักที่เป็นเหมือนลายเซ็นเขาไปเลย
เข้าใจเลยครับ
ก็เลยเข้าถึงคนฟังได้กว้างมาก ตั้งแต่วัยรุ่นอกหัก ไปจนถึงผู้ใหญ่เลยค่ะ
นี่เองที่ทำให้โดนใจคนเยอะมาก พอพูดถึงเพลงช้าเพลงอกหัก ก็ต้องนึกถึงเพลงแจ้งเกิดเขาเลย เพลงที่ดังมากจริงๆ โกหกหน้าตาย เพลงนี้ถือเป็นเพลงเปิดตัวสำคัญเลยใช่ไหมครับ ที่ทำให้คนรู้จักชื่อเท่ห์อุเทนแบบโอ้โหทั่วประเทศ
โกหกหน้าตายนี่คือใช่เลยค่ะ ดังแบบเป็นปรากฏการณ์เล็ก ๆ เลยนะสำหรับศิลปินใหม่ตอนนั้น คือเนื้อหามันแรงแล้วก็ตรงมาก พูดถึงการถูกหักหลังโดนหลอกซึ่งซึ่งหน้า ฟังแล้วแบบจี๊ดแทนเลย
จริงครับ เนื้อหามันโดน
ใช่ค่ะ แล้วในยุคนั้นที่การสื่อสารอาจจะยังไม่ได้เปิดเท่าตอนนี้ การนำเสนอความเจ็บปวดแบบตรงๆ แรงๆ ในเพลงป๊อปเนี่ยถือว่าโดดเด่นมาก
และนอกจากเนื้อหาล่ะครับ ดนตรีมีส่วนไหม
มีส่วนมากค่ะ เมโลดี้มันจำง่ายจริง ๆ ฟังรอบสองรอบก็ฮัมตามได้แล้ว การเรียบเรียงดนตรีแม้จะไม่ได้ซับซ้อนเท่าเพลงสมัยนี้ แต่มันมี sound ที่เป็นเอกลักษณ์ของยุค 90 ต้นๆ นะคะ
อืม sound ยุคนั้น
คือการถ่ายทอดของคุณเท่ เสียงเขาที่บอกว่าใสๆเนี่ย แต่ในความใสมันมีความปวดร้าว มีความตัดพ้ออยู่ข้างใน มันไม่ใช่โวยวายนะ แต่เป็นความเสียใจลึกๆ ที่ส่งผ่านเสียงออกมาได้ชัดมาก ก็เลยกระแทกใจคนฟังสุดๆ เพลงนี้เลยตังระเบิดไปเลยค่ะ
ผมว่าแค่ชื่อเพลง โกหกหน้าตายนี่ก็แรงแล้วนะ เห็นภาพชัดเลย ไม่ใช่โกหกธรรมดา แต่โกหกแบบไม่รู้สึกผิด
ใช่ค่ะ
พอรวมกับเสียงร้องแบบนั้น มันเลยสื่อสารอารมณ์ได้ครบจริง ๆ นอกจากเพลงนี้ก็ยังมีเพลงอื่น ๆ ที่ตอกย้ำภาพเจาะพ่อเพลงเศร้าของเขาอีกเยอะเลยนะครับ
แน่นอนค่ะ หลังจากโกหกหน้าตายก็มีเพลงฮิตตามมาอีกเพียบเลย ที่ยังอยู่ในธีมคล้ายๆกันอย่างวิชามาร
วิชามาร
เพลงนี้เนื้อหาก็ยังแรงอยู่ พูดถึงเล่ห์เหลี่ยมกลอุบายในความรัก ดนตรีอาจจะหนักขึ้นนิดนึง เปิดโอกาสให้คุณเท่ได้โชว์พลังเสียงมากขึ้นด้วย
แสดงว่าร้องเพลงมีพลังก็ได้เหมือนกัน
ใช่ค่ะ ไม่ใช่แค่เพลงเศร้าเนิบๆอย่างเดียว
อีกเพลงที่ดังมากไม่แพ้กัน ไม่ไว้วางใจ อันนี้เหมือนจะลดความแรงของภาษาลงหน่อย แต่ไปเน้นความรู้สึกข้างในแทน ความหวั่นไหว ความไม่มั่นคง
อือฮึ
ซึ่งผมว่าอันนี้ก็อินง่ายนะ มันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้จริง
ใช่เลยค่ะ ไม่ไว้วางใจมันไปแตะประเด็นที่ละเอียดอ่อนทางอารมณ์มากขึ้น คือความสงสัย ความไม่แน่ใจ ซึ่งบางทีมันทรมานกว่ารู้อะไรเจ็บๆไปเลยด้วยซ้ำ เพลงนี้มาสะท้อนความเปราะบางของความสัมพันธ์ในยุคสมัยใหม่ที่เริ่มซับซ้อนขึ้นนะ ช่วง 90 สังคมไทยเปิดรับอะไรใหม่ๆ เยอะ ค่านิยมเปลี่ยน ความสัมพันธ์ก็เปลี่ยน
อืม จริงด้วยครับ
เพลงนี้มันเลยไปโดนใจคนไม่น้อยที่กำลังรู้สึกไม่แน่ใจในความรัก
เหมือนเพลงเขาก็มีพัฒนาการตามยุคสมัยเหมือนกันนะครับ จากเจ็บตรงๆ เพลงแรกๆ มาสู่ความรู้สึกที่ซับซ้อนขึ้น แล้วก็มีทบทวนอีกเพลงเศร้าๆ ชวนคิดถึงอดีต
ค่ะ ทบทวนก็ดัง
หรือใจน้ำแข็งที่พูดถึงความรู้สึกชาด้าน หลังโดนทำร้ายซ้ำๆ
ถูกต้องค่ะ จะเห็น pattern ชัดเลยว่าเพลงฮิตส่วนใหญ่ของคุณเท่เนี่ย จะวนเวียนอยู่กับเรื่องรักที่ไม่สมหวัง ผิดหวัง เจ็บปวด
ครับ ธีมหลักเลย
ซึ่งมันเป็นธีมสากลที่เข้าถึงง่ายอยู่แล้ว แต่สิ่งที่ทำให้เพลงเขาต่างและคนจำได้คือ 1. เนื้อเพลงที่ตรงไปตรงมาแต่ก็มีชั้นเชิง 2. เมโลดี้ติดหูแบบป๊อปไทยยุค 90s 3. การเรียบเรียงดนตรีที่มี sound เฉพาะตัวยุคนั้น และ 4 สำคัญสุดเลย เสียงร้องที่เป็นเอกลักษณ์จริง ๆ เสียงใสปนเศร้า ถ่ายทอดอารมณ์ได้ถึงแก่น
ครับผม
มันเลยทำให้คนฟังรู้สึกเชื่อมโยงได้ง่าย และนี่แหละคือเหตุผลว่าทำไมเพลงเหล่านี้ยังคลาสสิก คนยังกลับไปฟังยังอินได้แม้จะผ่านมานานมากแล้ว
การที่เพลงมันเชื่อมโยงอารมณ์ได้ลึกขนาดนี้ ก็อธิบายได้เลยว่าทำไมยังอยู่ในใจคนฟัง แต่ในข้อมูลที่เรามีอะยังมีอีกมุมที่น่าสนใจนะ คือเขาไม่ได้มีแค่เพลงป๊อป
อ๋อ ใช่ค่ะ
มีเพลงลูกทุ่งด้วย อย่างเพลงน้ำกรดแช่เย็น ชื่อเพลงนี้ก็สะดุดหูมาก
ฮ่าฮ่าใช่ค่ะ ชื่อแรงทีเดียว การที่ศิลปินเพลงสตริงหรือป๊อปยุคนั้น จะข้ามมาร้องลูกทุ่งเนี่ยไม่ใช่เรื่องที่เห็นบ่อยนะคะ โดยเฉพาะคนที่กำลังดังมากๆในสายป๊อปอยู่แล้ว
ครับ แสดงว่ากล้าลองเหมือนกัน
ใช่ค่ะ แสดงถึงความสามารถทางดนตรีที่หลากหลายของคุณเท่ แล้วก็ความกล้าที่จะทดลอง เพลงน้ำกรดแช่เย็นแม้จะเป็นลูกทุ่ง แต่ก็ยังมีลายเซ็นบางอย่างของเขาอยู่ โดยเฉพาะเนื้อหาที่เปรียบเปรยได้แรงเห็นภาพ
อืมอืม
การที่เพลงนี้ก็ดังพอสมควรมันบอกว่าคนฟังยุคนั้นก็เปิดรับความหลากหลายนะ ชื่นชมความสามารถศิลปินที่ไม่ได้ยึดติดแนวเดียว อาจจะขยายฐานแฟนไปกลุ่มลูกทุ่งได้ด้วยส่วนหนึ่งค่ะ
เป็นการก้าวข้ามกำแพงดนตรีที่น่าสนใจมากในยุคนั้นเลย ทีนี้ขยับมาดูเรื่องส่วนตัวบ้างนิดหน่อย ข้อมูลบอกว่าคุณเท่สมรสกับคุณปรินดาเกียรติเสริมสกุล มีลูกสองคน
ค่ะ ข้อมูลส่วนนี้อาจจะไม่ได้เยอะมาก แต่มันก็พอบอกถึงความมั่นคงในชีวิตส่วนตัว ซึ่งอาจจะส่งผลต่อการทำงานในวงการระยะยาวด้วยไหมครับ
มีความเป็นไปได้ครับ การมีครอบครัวที่มั่นคงอาจจะเป็นปัจจัยหนึ่ง ที่ช่วยให้ศิลปินยืนหยัดทำงานในวงการที่มันเปลี่ยนแปลงตลอดเวลากดดันสูงได้นานขึ้น มันอาจจะให้ความรู้สึกว่ามีหลักยึด มีพื้นที่ปลอดภัยทางใจ ซึ่งสำคัญนะสำหรับคนที่ทำงานอยู่หน้ากล้องตลอด
ครับ เข้าใจได้ และที่สำคัญคือปัจจุบันเนี่ย ถึงจะผ่านช่วงยุคทองของเขามาแล้ว ข้อมูลก็บอกว่าคุณเท่ยังคงมีผลงานในวงการอยู่นะคะ ไม่ได้หายไปไหน
อ๋อ ยังมีผลงานอยู่
ใช่ค่ะ อาจจะไม่ได้ออกอัลบั้มเต็มบ่อยๆ เหมือนเมื่อก่อน แต่ก็มีซิงเกิลใหม่ๆ ให้ฟังบ้าง มีงานแสดงหรือไปออกรายการทีวีต่างๆ ก็ยังเห็นอยู่เรื่อยๆ ซึ่งมันก็แสดงให้เห็นถึงการปรับตัวและการที่ยังเป็นที่ต้องการของวงการอยู่ค่ะ
การที่เขายัง active อยู่ถึงทุกวันนี้ ทั้งที่เข้าวงการมาตั้งแต่ยุค 90 นี่ มันก็น่าทึ่งเหมือนกันนะครับ อะไรทำให้เขายืนระยะได้นานขนาดนี้ ขณะที่บางคนในยุคเดียวกันอาจจะหายหายไปแล้ว
อืม ดิฉันคิดว่ามีหลายอย่างประกอบกันนะคะ อย่างแรกเลย คุณภาพเพลงเก่าๆที่ทำไว้มันแข็งแรงมาก เพลงฮิตเขากลายเป็นเพลงคลาสสิกไปแล้ว คนยังฟัง ยังรู้จัก ยังมีคนเอามาร้องใหม่
ใช่ใช่เพลงอมตะไปแล้ว
มันทำให้ชื่อเท่ห์อุเทนไม่เคยหายไปจากความจำคนฟังเพลงไทยเลย อย่างที่สองก็คือ ตัวตนและน้ำเสียงที่เป็นเอกลักษณ์จริง ๆ เสียงแบบเนี้ยหาคนแทนยาก มันเป็นเหมือนสแตมป์เลย ได้ยินปุ๊บรู้เลย
จริงครับ เอกลักษณ์ชัดมาก
อย่างที่ 3 ก็คือการปรับตัวอย่างที่คุยกัน เขาไม่ได้ยึดติดภาพเดิมๆ แนวเพลงเดิมๆ มีรับงานแสดงออกรายการวาไรตี้ทำให้ยังเชื่อมต่อกับผู้ชมยุคปัจจุบันได้ แล้วก็โชว์ความสามารถด้านอื่นด้วย
ครับผม
และอาจจะรวมถึงฐานแฟนคลับเดิมที่ยังเหนียวแน่น แล้วก็อาจจะมีแฟนรุ่นใหม่ๆ ที่มารู้จักผ่านผลงานเก่าหรือสื่อปัจจุบัน การยืนระยะได้นานขนาดนี้ในวงการบันเทิงไทยเนี่ยไม่ง่ายเลยนะคะ ต้องมีทั้งฝีมือ การวางตัวแล้วก็ความสามารถในการปรับตัวจริง ๆ
จริงด้วยครับ การได้เห็นศิลปินที่เราคุ้นเคยตั้งแต่เด็กๆ ยังอยู่ในวงการ มันก็รู้สึกดีนะ เหมือนเชื่อมต่ออดีตกับปัจจุบัน แล้วก็พิสูจน์ว่างานดีๆ มันข้ามเวลาได้จริง
ใช่ค่ะ มันเป็นการยืนยันว่าเพลงที่มีแก่นสารทางอารมณ์ที่ดี มีเมโลดี้เพราะๆ แล้วก็ถ่ายทอดได้เป็นเอกลักษณ์เนี่ย มันสื่อสารกับคนฟังได้เสมอ ไม่ว่ายุคสมัยจะเปลี่ยนไปแค่ไหน เพลงคุณเท่ก็เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนเรื่องนี้เลยค่ะ
ถ้าอย่างนั้นสรุปภาพรวมจากเราที่เราคุยกันวันนี้ ก็คือเท่ห์อุเทน พรหมมินทร์เป็นศิลปินคนสำคัญของวงการเพลงไทย โดยเฉพาะยุค 90 จุดเด่นมากๆ คือเสียงร้องที่เป็นเอกลักษณ์ กับความสามารถในการถ่ายทอดเพลงเศร้าได้ลึกซึ้งกินใจ เขาสร้างเพลงฮิตติดหูไว้เยอะมาก ที่ยังจำกันได้ยังฟังกันอยู่ถึงทุกวันนี้ และที่น่าชื่นชมคือ ยังทำงานในวงการได้ต่อเนื่องยาวนาน แสดงถึงคุณภาพ การปรับตัว และการเป็นที่รักของแฟนเพลง
ใช่ค่ะ เป็นภาพสรุปที่ชัดเจนเลยค่ะ แล้วถ้าจะให้ทิ้งท้ายเป็นประเด็นให้ไปคิดกันต่อ ก็น่าสนใจนะคะว่า อะไรคือมนต์ขลังจริง ๆ ของเพลงไทยยุค 90 อย่างเพลงของคุณเท่หรือศิลปินคนอื่น ๆ ยุคนั้น ที่ทำให้มันยังคงมีพลัง มีความหมาย เชื่อมโยงกับความรู้สึกคนยุคดิจิทัลที่มีอะไรใหม่ ๆ เยอะแยะไปหมดได้
อืม น่าคิดครับ
มันเป็นแค่เรื่องความคิดถึงอดีตหรือ nostalgia หรือเปล่า หรือว่ามันมีคุณค่าอะไรบางอย่างในตัวเพลงเอง ทั้งเนื้อหา ทำนอง การเรียบเรียง หรือแม้แต่ sound ยุคนั้น ที่มันยังสื่อสารกับอารมณ์คนฟังปัจจุบันได้อยู่ การลองคิดถึงคำถามนี้อาจจะทำให้เราเข้าใจเสน่ห์เพลงไทยยุคนั้น แล้วก็ความผูกพันที่คนฟังมีต่อเพลงได้ลึกซึ้งขึ้นค่ะ